ท่านนายกอนุทินเรียกประชุมครม.นัดพิเศษครับเพื่อวางนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนแบบเร่งด่วนพร้อมย้ำว่าจะยุบสภาภายใน4เดือนคืนอำนาจให้กับประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ครับกดหัวใจให้หน่อยครับหลังจากที่ท่านนายกอนุทินนำคณะรัฐมนตรีที่ได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในทันทีครับการประชุมนัดพิเศษครับก็มีมติเห็นชอบร่างนโยบายรัฐบาลที่จะนำไปแถลงต่อรัฐสภาครับเพื่อกำหนดทิศทางการบริหารประเทศในระยะเร่งด่วน4ด้านด้วยกันด้านแรกก็คือปัญหาเศรษฐกิจครับจะลดรายจ่ายค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยโครงการคนละครึ่งครับลดค่าเดินทางค่าขนส่งและก็ค่าพลังงานด้วยครับด้านที่2ครับแก้ปัญหาความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชาจะดำเนินการมาตรการทางการทูตควบคู่ไปกับมาตรการทางการทหารนะครับด้านที่3ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติต้องมีการปรับปรุงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วทันต่อสถานการณ์และด้านที่4ครับปัญหาภัยสังคมปราบปรามกระบวนการค้ายาเสพติดการพนันออนไลน์สแกมเมอร์และดำเนินการทางวินัยและกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเด็ดขาดด้วยครับทั้งนี้คุณอนุทินยืนยันว่าจะยุบสภาภายใน4เดือนนับตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาครับซึ่งคาดว่าจะยุบสภาภายในเดือนมกราคมปี69เพื่อคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนได้เลือกตั้งกันใหม่ภายในเดือนมีนาคมปี69หรือว่าอย่างช้าเนี่ยก็ประมาณเมษายนปี69ครับก็ต้องเป็นไปตามคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะกำหนดต่อไปฮะส่วนขั้นตอนการแถลงนโยบายต่อรัฐสภารัฐบาลทำหน้าที่อย่างเต็มตัวต้องรอประมาณสัปดาห์หน้านะฮะกดติดตามและกดหัวใจให้หน่อยครับ